สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนคนดูทุกทุกคน วันนี้จะพาไปเล่นเกม วัวแห่งโชคลาภนะจ๊ะ เฮ้ยดอกแรกแตกเลย ว้าว เชี่ยอีกนิดนึงถ้าเป็นทองนะ แต่ก็ยังดียังแตกอยู่เนาะ เฮ้ย สะสมสะสม โดด โดด โอ้โห โดดเว้ย เอาเว้ย มาเว้ย อุ้ย เชี่ยขอรอบนี้ ขอรอบนี้ ขอรอบนี้ โอ้โห อันนี้ก็คือหมุนจนกว่า มันจะได้นะทุกคน อ่ะได้รอบนี้ไอ้เชี่ยรอบนี้ได้น้อยจัด เฮ้ย บายสะสมอีกแล้ว ขอลงก่อนนะทุกคน ไปสามสิบรอบกันเลย หมุนไป เปิดเทอร์โบด้วยนะ ไปไปไป ไปไปไป อุ้ย อะดอกนี้สิบห้าเหี้ยวายอย่างเต็มอ่ะ รางวัลก้อนโตจ้า สองร้อยบาท แบบที่วัวไม่ต้องโดด ทองคำ ไปไปไป มีใครไปดูไปลุ้นกันมาบ้าง ไปเล่นเกมไหนกันมาบ้างทุกคน อุ้ย ดอกนี้อ่ะพี่วัวพี่วัวยังไง อ่าโดดเว้ย อุ้ยทองเลยเหรอ เฮ้ย เสียดายเว้ย ส้ม ส้มยังไง อย่าเพิ่งดิเออ หมุนจนกว่าจะได้อีเหี้ยส้มอีกแล้วเหรอ อีส้มมึงใจเย็นอือหือส้มมา คูณสิบ ได้มาโอ้ ห้าร้อยบาททุกคน ไม่น้อยไม่น้อย ก็ยังได้เอ้ยส้ม ส้มมาดีเว้ย ว ส้มเขาไม่ได้นะ อ่ะยังสิบอยู่ อ่ะไปไปไป เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ว้าว แตกมาเรื่อยๆอยู่นะ สองร้อยบาทนะ ไปไปไปเฮียโดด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 เอีย ลุ้นสัตว์ ว้าว ดอกนี้ โอ้โหพี่วัวเราแบบแจกกันหน่ำมาทุกคนเจ็ดร้อย แม่งแตกดีนะเว้ย โอ้ แจกสัตว์ ใครอยากลองไปจิ้มนะเกมนี้อยู่ พี จี นะคะทุกคน Fortune Ox Ox ลองไปจิ้มกันได้ วันนี้มาดี อีเหี้ยโดดอีกแล้วเหรอ แม่งพี่วัวเราแจกจริงอะไรจริงว่ะ เอาดิ หมุนจนกว่าจะแตกอะ แจมแจมแจม อืมไปอีก ทอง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  อันนี้แน่เลยว่ะอ่ายัง ทองทองทอง กูขอทอง มีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ฮิเออเฮ้อ สี่ร้อยห้าสิบ อือหือ ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน แจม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  เฮ้ยดูดิเหรอโอ้ยพี่วัว มึงทำกูตกใจนะ ถ้ามึงโดดอีกนะ อ่ะกูขอเล่นสักยี่สิบก่อน นิดนึง หุย หุย เฮ้ยเอาดิเอาดิสัตว์ เกือบ โอ้โห โอเคนะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละทุกคน อยากจิ้มที่เดียวกันไปจิ้มใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้า บาย